สรุป tip and trick แล้วก็ข้อมูลสำคัญก่อนสมัคร Alipay นะคะ อย่างแรกก็คือเอกสารที่ต้องเตรียมจะมีพาสปอร์ตแล้วก็บัตรเครดิตหรือว่าบัตร
อือฮึ
Travel Card
อ่ะ
อย่างที่สองก็คือต้องสมัครในประเทศไทยเท่านั้นแบบก่อนเดินทางเพราะว่าเราต้อง
จริง
Verify ด้วยเบอร์ไทยนะคะ อันที่ สาม ก็คือทุกครั้งก่อนใช้งานนะคะเราต้องเช็ค
อือฮึ
location ในแอปก่อนว่าแบบเอ้ย location เนี้ยมันตรงกับจุดที่เราใช้ไหม หลายๆ คนอาจจะอยากที่จะลองดูซิลองใช้ในประเทศไทยดูซิมันได้ไหม ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะใช้ได้แค่ในจีน
ประเทศจีน
จีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ฮ่องกงมาเก๊าเท่านั้น
อ่า
แล้วก็ทิปที่สุดท้ายสำหรับคนที่ใช้ iOS บางคนอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนพศ
อ่า
บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสมัครไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นตอนที่เราต้อง verify ตัวตน
สมัครใช่ไหม
อันนี้มันคือเป็นเรื่องของการใช้พศกับคศเลย อาจจะต้องเปลี่ยนจากพศไปเป็นคศก่อน
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เรารีวิวแอปอันไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะคะ